ครับ
เหมือนคนจะไม่เหนื่อยนะ
ไม่เหนื่อยครับ
จะปล่อยให้เธอลอยนวล ยังมีแรงโดดอยู่เหรอ
ยังมีอยู่ครับเพลงสุดท้ายเราเอาให้เต็ม
อ๋อยังไหวอยู่นะ
ยังไหวครับ
ไหวนะ
ไหวอยู่แล้ว
<laughs>
คุณแม่เขียนมา
อ่ะ
น้ำหอม
เขา
น้ำหอมเฉยๆเนี่ย
อ๋อเขาขายไงเขามาขาย
ขายน้ำหอมแล้วแม่ จดมาใส่น้ำหอม พับใส่ซองพร้อม ใส่น้ำหอมชื่นใจ ถ้าเปิดอ่านตอนไหน จดหมายฉันจะได้หอม ยิ้มก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนะ ไม่งั้นฉันจะไม่ยอมเปิดออกแล้วหอม แล้วอ่านตาหวานด้วยนะ
ครับ ว่าไงครับคุณแอน ความรักเหมือนยาขม
ก่อนเคยเคยรักกันปานดวงใจ
เธอมาเปลี่ยนแปรไป อย่างดวงใจ จะขาดร้อนร้อน ใช่แล้ว
สายันมาด้วยสายันมา
อายแล้วเนี่ย
แม่ติ๊กร้องเพลงดีมากชอบอนาคตไกล
ไม่บรรทม อะไรนะครับ อนาคตพี่ใหญ่อยู่ตรงนู้น
ไกลไงอนาคตไกล
ไกลที่ไหนละเมนนั่นน่ะ
ไกล แม่ก็เล่นตะร้อนเปล่าเลย คนแบกรักด้วย แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งงอยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา ไอ้หนุ่มผมยาวด้วย ส้มตำหิวเหรอแม่
ไม่เขาขอเพลง
อ๋อขอเพลงเดี๋ยวดูเพลงนะแม่ลืมไปละอะไรนะ
เอามารวมกันเลยไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มผมยาว
ไอ้หนุ่มผมยาวกับส้มตำ
หนุ่มผมยาว
ไอ้หนุ่มผมยาวอยากกินส้มตำอ่ะร้องไป
เพียง มันเข้ากันยากมากเลย
เอาทีละเพลงกันแล้วกัน
ไอ้หนุ่มผมยาวก่อนเคยคู่เคียงเพียงใจ
อ่ะ
ครองคู่กันสุขสันต์สวรรค์ชูความรักของเราเป็นสีชมพู ย เป็นสีชมพู ชื่นชู ชื่อผิดที พอละพอละพอละ
ส้มตำ เขาไม่
ส้มตำ
อ่า
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีวิเศษเหลือ ไปซื้อมะละกอลูกพ่อ หักหักเฉาะเฉาะ ไม่ต้องมากมายกับพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บข้าวเหนียว โอ้โหเกือบลืมแล้วเพลงนี้ ผู้ชายในฝันด้วยโอ้ขอแต่ละเพลง
ผู้ชายในฝัน
อีกนิดที่แต่งหญิงมาร้องเพลงแล้วนะ
เราเรา เดี๋ยวเราจับไปเรื่อยๆผู้ชายในฝันไม่ลืมครับเดี๋ยว
จูบไม่หวาน ไปเรื่อยๆผู้ชายในฝันครับ
เราต้องอ่ะก่อนลองลองลองดู ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกาย เอาแบบผู้ชายร้อง
ตั้งแต่เป็นสาวเป็นกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี เมื่อคืนฝันดีนาตกฝันฝันว่าพบผู้ชายยอดดี พาไปเที่ยวดูหนัง
โอ้ยลิ้นใหญ่
พาไปนั่งจูจี แล้วพาไปเที่ยวชมสวนเด็ดดอกลำดวนส่งให้ด้วยสิ เสียบหูให้ตั้งหลายหนนะเสียบลงเสียบลงตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ มา มันเสียดายจนแบบว่ามันเจ็บใจอ่ะ
ทำอย่างนี้เขาก็ตกใจมาสิ
ตกใจดิ
แม่อย่างนี้ไม่ได้
เสียดาย
แหม แหม เอาที่เป็นเราดีกว่า
ก็เพลงอื่นดีกว่า
อ่า
พบรักปากน้ำโพแล้วก็จูบนวลจันทร์
พบรัก ปากน้ำโพ
จูบไม่หวานเดี๋ยวจัดให้นะตามคิวนะจ๊ะ
ครับผม
พบรักปากน้ำโพพี่เป็นหนุ่มลุ่มเจ้าพระยา ล่องเรือไปขายค้า เดินทางมาหลายร้อยกิโล จวนแจ้งแล้วนะ เดือนตกจะลับตานกกาต่างกูหาคู่พิรม พอ จูบจูบไม่หวาน
จูบ
ขึ้นสูงเลย
จูบ
จูบพี่หวานน้อยไปหน่อย พี่ บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ จางร้างไปเหมือนคนใจเหงา ดวงใจ รักได้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เพลงเราเศร้าเหรอ
เศร้ากูกลัวทิ้ง จ๋าแก้วปิ้งไก่มาอีกแล้วเหรอ โอ้โห ผมจำไม่ได้หมดหลายเพลงแล้วนะปิดรับสมัครเพลงแล้วนะจ๊ะ นะหมดฤทธิ์แล้ว ขอโทษที่คิดถึงเหมือนเรื่องความอุ่นไอ ไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จึงเหงาทุกคราวที่รอจึงท้อจนเผลอรำพึง ลืมพูดซิป
อันเนี้ย
น้องให้มาต้องร้อยหนึ่งแล้วอะ
หนู
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารังโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารังโกสิบบ่หวดมาชอใจมันน้องอาย เขินว่ะ พี่ทำให้พี่ทำให้ได้แค่นี้นะพี่ให้ได้แค่นี้พี่ให้ได้แค่นี้นะ
อันนี้พี่ไรอันขออนุญาตรูดซิปลงอย่างเดียวนะครับ
ชีวิตนี้พี่ไม่เคยยอมใครขนาดนี้
ยังไม่ยอมรูดขึ้นนะฮะไม่ไม่นะ
กระท่อมสามหมื่นห้าร้อยโอ้หลายเพลงเหลือเกินจะกลับบ้านกี่โมงเนี่ย
ห้าร้อยใช่ไหม
เดี๋ยวขอร้องเพลงหนึ่งก่อนแล้วกัน
อ่า
โอเคชารักชาญชลาครับ
ครับผม